นั่งอยู่นานๆ มือก็เริ่มที่จะแข็ง สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จะมาอัปเดตเช้าวันพฤหัสนะ วันที่ 30 พี่น้องจ๋า หิมะจะมาตก วันนี้เป็นวันเริ่มต้น อาทิตย์เริ่มแรกของเดือน หิมะตก ว่าจะไปทำคลิปดอกแอปเปิลบาน ดอกลูกแพรบาน พี่น้องจ๋า ทำไมมันหิมะมันมาตกพี่น้อง หิมะตกหนักมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันบรรยากาศเด้อ ดอกไม้ข้อยก็โดนหิมะตกใส่ โป๊ะเปี๊ยะโป๊ะเปี๊ยะ จะเหี่ยวหมดไหมเนี่ยทุกคน นั่งอยู่นานๆ มือก็เริ่มที่จะแข็ง น้องจ๋า แต่ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งเนาะ แล้วก็เนี่ยตกใส่ต้นสตรอเบอรี่น้อยข้อย ต้นสตรอเบอรี่กำลังจะเป็นดอกพอดีเลยนะ แย่แน่ๆ เลย หิมะมันตกใส่มือแบบนี้นะ เห็นไหม มันตกใส่มือ มันตกปุ๊บมันก็ละลายไปเลย เห็นไหม ดูใกล้ๆ นะ ตกปุ๊บมันก็ละลาย มันตกใส่มือปุ๊บมันก็ละลาย มันไม่อยู่อ่ะ อันนี้ดอกกุหลาบ กุหลาบพันปี กำลังเป็นตูมๆ อัปเดต แต่ว่าอัปเดตสวน สะระแหน่มันเกิดดีดี แล้วก็อันนี้เจ้าดอกผักชีนี่ไม่ค่อยสวยนะ จะต้อง สตรอเบอรี่กำลังเป็นดอกพอดีเลย เนี่ยกำลังเป็นจูมดอกขึ้นมาเนี่ย เห็นบ่ จูมดอกขาวๆ หน่อยๆ ดอกไม้โดนหิมะพี่น้องเอ๋ย สวัสดีสปริงไทม์นะจ๊ะ ช่วงใบไม้ผลิทำไมหิมะตก ช่วงหน้าหนาวนี่แดดออกเปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้างพี่น้องจ๋านะ ก็ดีจะได้ชุ่มฉ่ำเนาะ เพิ่งเบิ่งบรรยากาศพี่น้องนะ นักเรียนกำลังไปโรงเรียนกัน ใบไม้ก็ยังไม่ขึ้น แต่มีดอกทิวลิปขึ้นแล้วตรงนั้นเห็นไหม มีดอกทิวลิปกำลังบานตรงนั้นแหละน้องจ๋า โอ้ สปริงพี่น้อง หิมะตกหนัก ต้นสตรอเบอรี่ข้อยพี่น้องจ๋า โดนหิมะตกเดี้ยงไปหมดแล้วมั้งเนี่ย ดูสิ มีแต่น้ำแข็ง พี่น้องจ๋า หิมะสิมาตกหน้านี้พี่น้องเอ๋ย เอามาฝากจ้ะพี่น้องจ๋า ดูกันสั้นๆ นี่ก็คืออัปเดตสตรอเบอรี่นะทุกคนจ๋า สตรอเบอรี่กำลังจะเป็นดอกพอดีเลย แล้วก็มีต้นอันนั้นด้วยนะพี่น้อง มีต้นมะเดื่อกำลังเป็นลูกพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูมะเดื่อนะ มะเดื่อกำลังเป็นลูกสวยเลย ทำไมเธอถึงหิมะมาตกใส่หนอที่รัก พี่น้องเอ้ย มะเดื่อข่อยก็ได้ พี่น้องจ๋า เห็นบ่ ต้นมะเดื่อข่อยกำลังเป็นหน่วยน้อยๆ ต้นซอแคะ ทอคอศอกนี่ก็หิมะตกใส่เรียบร้อย แต่เจ้าต้นมะเดื่อนี่กำลังเป็นลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 1 ปีนะพี่น้อง พี่น้อง 1 ปีจ้ะ 1 ปีเป็นลูกแปดลูก เพราะว่ามันขึ้นตามอันที่หักออกเลยเด้ ตามตาใบที่มันหักออก มันขึ้นตามตาใบหมดเลยนะ ดีมากเลยนะ คือไม่ต้องรอ เขาไม่ต้องรอให้โตนะ เขาโตเลย ใหญ่เลย อันนี้ก็ต้นดิว ก็คือต้นหอมแบ่งน้อยนั่นแหละ หอมแบ่งฝรั่ง ขุดมาแล้วมันก็เกิด อันนี้ก็สตรอเบอรี่น้อย ไม่รู้จะรอดไม่รอด พี่น้องเด้อ เอามาฝากบรรยากาศ จะเบิ่งหิมะตก ขาวโพลนไปหมดเลย อุ้ย เย็นจัด เนี่ยพี่น้อง บรรยากาศมาให้เบิ่ง ไปละจ้ะ จุ๊บๆ จับๆ จุ๊บๆ